สนาม จูดลงแม่น้ำนะครับ บ้านผือโพธิ์ชัยงามงาม แต่ว่าสิผ่านบ่บ่ฮู้เด้อ ไฟ นี่หมองลำไฟอยู่พุ่น อยู่ไกลไม่เชื่อกี่ขานยางคือกันครับ ผมก็มาทางบันกิกิ่งเนี่ยอำเภอศิลาลาด ต่อบัน ดอนบอบันดอนแหดนะครับข้าม สะพานมาหัน เมื่อหอดตำบลโพแล้ว ใส่เส้นทางนี้ใกล้สุดแล้วล่ะ มาจาก ศรีเกษกับเขาราศี แวะคูโบตาแล้วก็มาทาง มโนนสมบูรณ์นะมองหันละ แถวบัน ตำบลจิกสังทองอะล่ะ ก็มาเส้น มาที่ ขี่มาทางศิลาลาด เขตศิลาลาดมันอำเภอศิลาลาดเด้อ หา GPS เข้าบ้านหมอง ดงธรรมสถานดงยางนะเส้นนั้นล่ะ ไกล คนหลายอยู่ดอกมันหลายก็บ้านนาไฮบ้านนาไฮบ่ไป
รับบ่ได้